สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำข้าวมันไก่ทานกันเนาะ พอดีพี่สุหุงข้าวไว้ตั้งแต่เมื่อเช้า หม้อหนึ่งค่ะ อันนี้ไม่ได้ทานเลย <laughs> คิดว่ามาเปลี่ยนเป็นทำข้าวมันไก่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดเอานะคะ แต่จะใช้ได้สองวิธีค่ะ คือหนึ่งก็คือเอาข้าวอันนี้นะคะ เราจะผัดเครื่องแล้วก็ผัดลงไปก็คือเสร็จเลย หรือว่าเราจะผัดเครื่องแล้วเราจะไปหุงอ่าไปซาวข้าวมานะคะ แล้วก็ผัดกับกับเครื่องนะคะ แล้วก็ใส่เหมือนหุงตามปกติก็ได้ค่ะ มันมีสองวิธีค่ะ อ่า อันนี้ เราจะใส่เต้าเจี้ยวไปนะคะเพื่อนๆ เต้าเจี้ยว ใส่ลงไปสักประมาณสี่ช้อนค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้เรื่องหวานนี่ตามตามชอบนะคะเพื่อนๆ หวานไปเค็มไปอะไรอย่างนี้เราต้องชิมนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปค่ะ สองช้อนโต๊ะแบนค่ะ แบนๆค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอาไป ส่วนพริกนี่ อ่า ชอบแบบเผ็ดเยอะใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปปั่น อืม พี่สุออกเก้าเม็ดก่อน ค่ะ ใส่พริกลงไปแล้วค่ะ หั่นพริกลงไปแล้วนะคะ เก้าเม็ดนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ขิงทั้งหมดเนี่ยมันประมาณ เอ่อ ห้าสิบกรัม พี่สุจะแบ่งมาใส่ตรงนี้ไปประมาณ สามสิบ กรัมค่ะ พี่สุจะใส่น้ำไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ ค่ะ ปั่นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูกัน ใช้ได้แล้วแต่อ่อนนิดนึงค่ะ พี่สุขอใส่ อ่า อันนี้ไปอีกช้อนโต๊ะหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ แซ่บ จากนั้นอันนี้พี่สุจะ อันนี้พี่สุจะตั้งไฟนะคะ เพราะว่าถ้าเราเราทานไม่หมดเนี่ยค่ะ เราจะได้เก็บได้ค่ะ ค่ะ เปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวตั้งให้เดือดนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้แผ่นโปรตีนเกษตรนะคะ เป็นแผ่นของฮ่องกงนะคะ โปรตีนเกษตรฮ่องกงนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ อย่างนี้นะคะ ฉีกครึ่งไปเลยค่ะ ตรงกลางจะได้บางนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ซอสปรุงรสลงไปนะคะ น้ำตาลลงไปนิดเดียวค่ะ ไปปลายช้อนประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ นิดเดียวพอค่ะ อย่าใส่เยอะหวาน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปได้น้ำจิ้มอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ ซอสปรุงรสลงไปค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แผ่นโปรตีนเกษตรนี้ประมาณหกแผ่นนะคะ โปรตีนเกษตรของฮ่องกง บีบให้หมาดนิดนึงค่ะ โอเค จากนั้นเราจะใส่ ผงปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เต็มๆเลยค่ะ คุณพูน พริกไทยลงไปค่ะ คลุกเลยค่ะ พี่สุเอากระทะใบเล็กมาดีกว่าค่ะ มันจะได้ประหยัดน้ำมัน เทน้ำมันลงไปเลยค่ะ เต็มก้นกระทะค่ะ โอเคค่ะ ใส่น้ำมันลงไปสักสองช้อนโต๊ะพอค่ะ เปิดไฟค่ะ จากนั้นเราจะเอาเห็ดหอม พี่สุเห็ดหอมอันนี้พี่สุก็ ต้มมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณห้าสิบกรัมค่ะเพื่อนๆ จะใช้เห็ด อันนี้หรือว่าจะเป็นพวกเห็ดขาวเห็ดอะไรก็ใช้ได้หมดนะคะ เห็ดนางฟ้าหรือเห็ด อะไรนะที่มันคล้ายๆเห็ดนางฟ้าแต่ดอกเล็กๆอันนั้นก็สวยนะคะ ใส่ได้ค่ะ แล้วก็ผัดเห็ดให้หอมเลยนะคะ ไม่ต้องผัดนาน ค่ะ เราก็จะผัดขิงลงไปค่ะ ประมาณยี่สิบกรัม ใช้ไฟกลางค่ะเพื่อนๆ วิธีทำก็คือของเราแบบนี้ก็ง่าย เพราะว่าเรานึกอยากจะทานปุ๊บเราเอามาผัดเลยค่ะ เหมือนกันค่ะ ออกมาเหมือนกันเปี๊ยบเลย หรือว่าเพื่อนๆจะเอาเครื่องที่ผัดแบบนี้นะคะ จะเอาเครื่องที่ผัดแบบนี้แล้วก็ไปซาวข้าวสารมาตามปกติที่เพื่อนๆหุงอะค่ะ เอามาผัด เอาข้าวดิบนะคะ มาผัดกับ อ่า เครื่องเราก็ได้ค่ะ มาผัดกับเห็ดกับอะไรได้ค่ะ แล้วก็ไปหุงตามปกติอะค่ะ ใส่น้ำตามปกติค่ะ มันก็จะได้เหมือนกันค่ะ ทำได้สองวิธีนะคะเพื่อนๆ อ่า อันนี้พี่สุจะใส่ซอสปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ต้องเต็มมากนะคะ เดี๋ยวเค็ม เพราะว่าน้ำ เอ่อ เรามีน้ำจิ้มของเราแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่สุ จะพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำแกงจืดอีกค่ะ อันนี้เดี๋ยวตักใส่ถ้วยนะคะ ค่ะ ตักข้าวลงไปค่ะเพื่อนๆ มันร้อน มันร้อน ใครชอบ อ่า ที่มันได้ข้าวมันๆเยอะก็ใส่ อ่า น้ำมันเยอะกว่าพี่สุนะคะ เพราะว่าพี่สุมานะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คว่ำลงแบบนี้ คว่ำลง เคาะค่ะ เห็นไหมคะ จะได้ละข้าวมันไก่นี่กำลังดีเลยค่ะ ไม่มันมากเกินไปนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ หอมหอม นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวไปทำแกงจืดค่ะ ค่ะ อ่ะ เราก็จะมาหั่นไก่ค่ะ ค่ะ อันนี้แกงจืดนะคะ พี่สุมีเอ่อต้นขึ้นช่ายอยู่ต้นหนึ่ง เพื่อนๆจะทำกับอะไรก็ได้นะคะ แกงจืดนี่ แฟงก็ได้อะไรก็ได้ค่ะ ตามที่ชอบ เวลาทำน้ำแกงจืดนะคะ ก็ให้เขาจืดนิดนึงค่ะ ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึง ใส่ ตั้งไฉ่อย่าขาดนะคะ ตั้งไฉ่ขาดไม่ได้ เดี๋ยวไม่อร่อยค่ะ โรยพริกไทยในแกงจืดนิดนึงนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่สุถ่ายภาพให้ชมค่ะ ค่ะ ข้าวมันไก่เจของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ